น่าจบแล้วนะเราได้เจอใครบางคนก็ไม่รู้ ที่คุยกับเราเมื่อกี้ โชคชะตาจะนำพาเขาไปสู่อะไร โปรดติดตามตอนต่อไปรอเล่นไปต่อ เดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวขอนับ ไม่ยังไม่จบเราขอนับก่อนว่ามีกี่ตอนไม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ตอนนะครับแล้วก็ตอนต่อไปแล้วจะมี20หรือ40นี่แหละ ความมืดมันก็เอ้ย บทนั้นมีชื่อว่าเพื่อนบทต่อไปมีชื่อว่าโบสถ์เหรอ เพื่อน ความมืดจริงด้วย ไม่ใช่มืดเพราะอะไรนะ มืดเพราะนายจะฆ่าฉันตรงนี้ใช่ไหม จะฆ่าฉันใช่ไหมเนี่ยคนทีนี้เนี่ย ไม่ตายเลย ไป ต่อ ในระหว่างที่มันกำลังอันนี้อยู่ โอ้ยอย่าทำอย่างนี้ อันนี้ผมเห็นหลายตอนผมเห็นในตอนหนึ่งนะจำไม่ได้จำชื่อตอนไม่ได้ ไป โอเค อันนี้ไว้ใช้ในการขนยกใช่ แล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะคือ มันขยายเร็วนี่นะ ไป เชือก คือตายแล้ว เลยเสียงซื่ออย่างนี้ไม่ดีเลย เข้าไปแล้วมันซื่ออย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับผมเล่นมา30 นาทีแล้วไปต่อ เฮ้ยนี่น่ากลัว จิ๊บจิ๊บ จ่ายเลยน่ากลัวจิ๊บจ่ายเลย น่ากลัวจิ๊บจ่าย โอ้โหต้องใช้สเต็ปจุกอีกแล้วเหรอเนี่ย สเต็ปแบบ ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ โอ้ย ค่อยๆไป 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 นี่คือเราโดนทรมานอย่างนี้เลยเหรอ มันจะควบคุมยากเกินไปหน่อยแล้วนะ ควบคุมเด็กคนนี้ยากเกิน เอ้ย มันล่อให้มันไปโดนอ่ะ เหมือนเราต้องจบ part ตรงนี้นะรอแป๊บ ทุกคนผมรอดจากอุปสรรคสุดหัวร้อนได้แล้วไป คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตัวบ้าเลยวะ ไอ้บ้าเอ้ย ความเข้มแข็งของผมนี่น้อยมาก ตายแล้วยังไงโอ้ยทีนี้โอ้ยออกไอ้สีขาวนี่มันจะนำทางเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ผมใช้ของจนเกือบหมดเกลี้ยงเลย เอาไปต่อไม่ได้ทีทำไงต่อ คงไม่ได้โอเค มันไปยากอะทุกคนเข้าใจไหม น่าจะเล่นประมาณ30นาทีได้นะครับผมว่า ไม่ดี40กว่านาทีอะผมว่า แต่ละ chapter โอเค ให้คุณไป ไปต่อ อ้อ จบตอน ดีแล้ว จะได้จบ ความมืดด้วยผม โบสถ์ไปดูซิว่าโบสถ์จะเป็นยังไง อุ้ยต่อจากครั้งที่แล้วเหรอ จ้า ไป มันไปได้ไหมโอ้ยไปได้ไปได้ เอา ต้องอยู่ในช่วงขับ ไป เอ้ย ขับ เขาช่วยเราได้ดีมาก ขอบคุณมากนะครับคุณ แม่ผมเราจะขอบคุณไปตลอดชีวิต ต้องกดนี้กดเข้าไปตรงกลาง เห็นไหมครับทุกคน ง่ายใช่ไหมล่ะ แสง แสงสู่ความตายใช่ไหมนั่นน่ะมันคือแสงสู่ความตาย ทำยังไงดี แสงนี้มันจะดูดเรา ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราวิ่ง จะ เร็วกว่าเดิมอุ้ยมันมีแสงด้วย งั้นเรา รีบๆตรงไปทางนี้ ได้ไหมผมว่าตรงทางนี้ได้ มันต้องตรงอ่ะ ทางนี้ตรง โอเค รอดมาได้อย่างฉิวเฉียด จริงนะว่าฉิวเฉียดนะโอ้ยมันจะได้ยินเสียงต่อกันเนี่ยต่อกันเนี่ยไม่ต่อกันเลยไหมไม่ต่อจิตใจ ไม่ต่อจิตใจ เข้าใจไหม เฮ้ยเราน่ารัก ไอ้น้องโดนจับน้องโดนจับน้องโดนจับ โอ้ยเหมือนไม่ได้ยินเสียงเลย โอเค ต้องไปกันต่อ ไม่รู้ว่ามันจะ เอื้อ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  จบตอนแรกอย่างงง ไม่เข้าใจเลยว่าต้องเล่นยังไง เหลืออีก1 2 3 4 5 6 6ตอน เหลือ6ตอนไป จบเกมนี้กันได้สักที แก ฟิว เกลียด ผมเกลียดเกมนี้ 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 ผมเกลียดเกมนี้มากเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป ฉันบอกให้ไปฝั่งโน้นค่อยๆไปฝั่งโน้นเฮ้ยเมื่อกี้มันค่อยๆพัดลมมาหาเราเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มันมาจากไหนพัดลมสองฝั่งเลยนะ มันมาจากด้านหลังเรา เฮ้ยอย่า ไปไป ไอ้พัดลมพวกนี้มัน เอาจริงๆเลยนะเนี่ย ไป ไปขอร้อง ขอร้องอย่าทำเราอย่างนี้โอ้ ล่อด้วยการที่ว่าให้เราไปเร็วๆนี่นะ โอ้โอ้ มันบีบเรา มันจะบีบเราให้กลายเป็นจุน ต้องรีบๆไป ถ้าเกิดเราไม่รีบๆไปก็จะเป็นจุนอย่างเมื่อกี้ เฮ้ย จุน จุนตลอดจุนตลอด จุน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  จนจริงๆจนปัญญา ขายขี้หน้า จนปัญญาขายขี้หน้า โอ้ มันมากันติดต่ออ่ะ ผมเกลียดแก ไปไปไปต่อสิเว้ย โอ้ย โอ้ย มันบีบทับผมเร็วเกิน เร็วเกิน มันบีบผมเร็วเกินไปไหมอ่ะ เหมือนเป็นเกมแนว วิ่งหนี มันไป ผมอันนี้นะ มันไปต่อไม่ได้มันแคบเกินอ่ะ อ๋อคือเราต้องทำเวลาให้ดีด้วย กับการที่จะออกไป โอเค หวังว่า puzzle แบบเมื่อกี้จะไม่มีอีกแล้วนะ ในบทที่2ก็อย่ามีนะไม่อย่างนั้นผมจะไม่เล่นต่อไป มันจะควบคุมไม่ได้แล้วนะ ผมว่ามันจะควบคุมไม่ได้แล้วหลุมดำ หลุมดำ อย่าให้โดนหลุมดำ อย่าโดนในหลุมดำ โอ้เมื่อกี้มันก็น่ากลัวเกินไป ไอ้เมื่อไหร่ผมจะผ่านสักทีเนี่ย ถึงจุดศูนย์กลางหรือยัง เฮ้ยกลับก่อน เเอาอะไรวะ อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้พวกนี้อีกแล้วมันล่อให้เราสนใจ โอ้ โอ้มันล่อให้เราสนใจโคตรเยอะเลย ไป มันไปยากเหลือเกิน จนปัญญาหรือไง มันจะมี puzzle ให้เราไป แป๊บหนึ่งนะ มันมี puzzle ให้เราไปแป๊บเดียวเอง โอ้แค่เราโดนอย่างนิดนึง เราก็คือตาย ไป puzzle นี้จะง่ายได้สำหรับเราถ้าเกิดเราไม่รีบร้อน จน เกินไปนะ ต้องรอให้เขาอันนั้นปล่อยให้เสร็จก่อน โอ้ยเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมผ่านอันนี้โอเคผมเล่นรอบเดียวผมใช้ความวิ่งเร็วในการผ่าน ด่านนี้นะ ยากโคตร ผมต้องใช้ความวิ่งเร็วเลย โอ้ ผ่านด่านสักที เฮ้ยได้คะแนนเต็มดีอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลย โอเคได้รับรางวัลโอเค เราต้องหา <coughs> เดี๋ยว1 2 3 4เลข4ต้น เราจะจบแล้ว ไม่เล่นอีกแล้ว <laughs> บทแรกเราจะจบเลยไม่ช้านี้ ดูแบตเตอรี่ก่อนโหแบตน้อยมาก อย่างน้อยอะแบตน่ะ อยากให้ผมเล่นต่อไหม ไม่ถ้าเกิดจะอยากให้ผมเล่นต่ออีกก็ 5 subscribe นะครับ5 subscribe นะ5 subscribe เดี๋ยวผมเล่นต่อ นะครับผมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย ผมไม่เคยเล่นเกมแนวแบบว่าแนวผจญภัย แนว chapter แบบฟรีๆอย่างนี้แล้วเล่นได้นานๆคือก็เข้าใจแหละว่ามันต้องนานแต่ ผมไม่เข้าใจเลยนะว่ามันจะ puzzle มันจะยากอะไรขนาดนี้ โอ้ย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  puzzle ไปมันยากมากครับคุณ puzzle แต่ละอันนี้คือยากมากเดี๋ยวผมไปต่อ โอเคผมรอดมาแล้วจากตรงนั้น โอ้โหด้านบนนี้ไม่เอาแล้ว chapter ต่อไปผมไม่เล่นแล้วนะ ผมจะแบ่งเป็น2 part ก็แล้วกันนะถ้าเกิดจบตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ รอบหน้าค่อยมาเล่นต่อ
ไหนทำไมไม่มาไม่ออกมา
ผม เหนื่อยแล้วขี้เกียจเล่นต่อแล้ว part หน้าแค่1 นาทีหรือ10 นาทีหรือไม่ว่าเท่าไหร่น้อยมากอาจจะเล็กน้อย แถมไม่อีก1 chapter นะอาจจะเล่นไม่จบนะครับ แถมอีก1 chapter แต่อาจจะไม่จบนะ ต่อกันที่ chapter
บ้าบอ
My Freeze โอ้โห ว่า ยากนะ โอ้ย
ไป
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวขอวิ่งนะ เล่นยากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดผมเล่นไม่ผ่านในตอนนี้ก็ค่อยดูตอนหน้าต่อนะครับ โอ้ ที่จริงผมจะเก็บ part นี้เป็น part ตอนต่อไปนะเนี่ยแต่ผมขอลอง ดูซิว่ามีลูกเล่นอะไรใหม่บ้าง แต่อย่าให้มันดูโอเค ไปต่อตรงอันต่อไป เฮ้ยแปลว่าเราตายแล้วมันก็จะหาย โอเคเทคนิคที่ดีคือตายแล้วก็จะหาย โอเคตายแล้วมันหาย แต่ไอ้พัดลมคนนี้ไม่หาย เหมือนเป็น checkpoint อะแล้วก็ตาย checkpoint ที่ตายนะ มาดิแน่จริงอะฉันหนีก่อนละ โอ้ไป อุ้ยตุ๊ดตุ๊ด แล้วทางต่อไปผมไม่ไปดีกว่าโอ้ ไปเอาทางต่อไปปิดอยู่โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับผม ที่ผมต้องพูดดังเพราะมีคนโทรอยู่นะครับผมก็จะพูดดังอย่างนี้นี่แหละ โอ้ยไม่เดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้ผ่าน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 เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอปิดเสียงก่อนทุกคนครับด่านต่อไปมันเป็นด่าน โรเทนซึ่งมันเก็บตังค์นะครับผมขอ เล่นมาผมขอไม่อัดมาหรือว่าเล่นอัดมาดีกว่า ไหนๆแล้วก็เล่นอัดเล่นแล้วก็ต้องอัดมาเลยสิครับ โอเค แล้วมาเกิดตรงจุดที่มันสามารถโอ้โห มาถึงแต่แรกนี่คือปิ้วไปเลย เราต้องหา checkpoint ที่เป็นจุ๊บๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ เยอะๆโอ้โห มาถึงก็เจอเลย โหได้ตังค์เยอะด้วยนะคูณ3นี่หว่า นี่ตัง ไอ้พวกนี้คือตังค์นะ คุณต้องเข้าใจนะครับไอ้พวกว่าไอ้พวก เมื่อกี้ที่คุณ เก็บอยู่นะครับคือตังค์ โอ้หมดเวลา ได้คะแนนมา เกือบเต็ม10ได้คะแนนมา2ดาวก็ดีนะ เล่นตอนจบดีกว่า คิดว่าจะรอดไหมตอนจบมาประชันกับตอนจบผมว่ายากแน่เลย ถ้าเกิดตอน2มันยากกว่าตอนจบนี่คือแต่ถ้าเกิดมันง่ายกว่าตอนจบนี่ อีหยังนะ โอเคครับโอเคครับไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว แกตายซะ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว อุ้ย โอ้โหตายเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมอะ
วันนี้ไม่ควรมาเอรินมันเยอะจัง
โอ้ยขนาดผมไม่ไปตรงไหนเนี่ย ไปทุกที่เลยเนี่ย
ทำไมเยอะจัง
ตอนนี้ผมต้องหนีจากมันแล้วครับ โอ้โหทำไมตายบ่อยจัง อย่าบอกนะว่าบอสสุดท้ายคืออย่างนี้อ่ะ โอ้บอสสุดท้ายโคตรยากเลยทีนี้ บอสตัวสุดท้ายคือยากมาก บอสตัวสุดท้ายหนีละ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องกดนี้ โอ้อย่าบอกนะว่าไอตัวที่คนเจอเมื่อกี้คือเพื่อนของทีวีคุณลุงทีวีนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมไม่เอาด้วยหรอกนะโอ้ยทำไมมันเร็วจังเลยพวก ทีวีพวกยูทูบเนี่ย มันมาอีกแล้วเหรอ ผมขนาดผม stop มันไว้นานแล้วนะ โอ้ยโอ้ยเสียงมาจากด้านหลังเลย โดนเล่นงานอีกแล้วเหรอเนี่ยเราเนี่ย เดียนที่มันยังไม่ปั่นที แต่ผมว่าผมต้องไปเล่นเมตาเวิร์สเอ้ยไอพวกมือมันอันนั้นแล้ว เหมือนโดนพังแล้วอ่ะ เฮ้ย จับ เราสามารถไปได้ ไปพาฉันไป พาฉันหนี หนีได้แล้วพาฉันหนีไปซะ ฉันไม่อยากอยู่กับที่นี่แล้ว มันน่ากลัว จะตายฉันต้องหนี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  หนีหนีโอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรกันอะไรกัน โอ้ยมีตัวโอ้ยมีนั้นด้วยเงินเหรียญ ไอตัวที่ว่าเป็นเหมือนวิญญาณอะ มีเยอะเลยอะ ทีนี้เราจะเก็บวิญญาณพวกนี้ ไปให้สู่สุคตินะ อุ้ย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  ไปกันต่อดีกว่าเอ้ยนี่มีวิญญาณล่อใจตลอดไปครับเราไปกันต่อ เฮ้ยจบ เฮ้ แล้ว ทุกคน แล้วก็จะมีโฆษณาสุด epic มาต้อนรับการจบสุดหัวร้อน ผ่านไป46นาที บทที่2ของเกิด 10,000 พอดีปลดได้เปิดแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 chapter ครับทุกคน ถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมเล่น chapter ต่อไปอีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วยล่ะ ไม่งั้นเราไม่เล่นต่อนะครับกดไลค์ถึง5เลยนะครับผมถึงผมจะมาเล่นต่อบทที่2นี่นะกลัวผมถึงให้ทุกคนกดไลค์ถึง5เลย ขี้เกียจเล่นหรือถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นต่อแบบไม่ต้องกดไลค์รอเดือนหน้านี่ ให้รอ สัปดาห์หน้า นะครับ วันเสาร์สัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่น chapter 2ซึ่ง chapter 2ยากมากสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน 48 นาที